หาที่ดีแล้วชัดเจนแล้วสองเราต้องมีกลุ่มแช์ค่ะเราต้องมีทางนั้นไปสายนั้นเลยนะคะไม่ต้องไปวกแวกแล้วไม่ต้องโรเลแล้วนะคะเพราะเราทํามาหนึ่งถึงสองเดือนแล้วอย่าลืมว่าบ่อยๆทำเรื่อยๆวันนี้จะอะไรก็ช่างอะทำลงคลิปสั้นคลิปยาวลงคลิปเรียวบ้างไปลงตรงช่องยาววันทุกวันเดี๋ยวมันก็จะมีคลิปปังแล้วก็คลิปที่คนมาดูเราเยอะ แล้วเราก็จะได้รับการเปิดค่าการมองเห็นมันไม่ส่งผลในระยะยาวเพราะฉะนั้นนอกจากมีเนื้อหาที่ชัดเจนแล้วจะสร้างคนที่ติดตามเราหรือ follower ให้มากขึ้นเขาจะบอกเราเลยว่าคนที่ดูเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากันแล้วเ,เขาจะต้องการให้มีคนดูเพิ่มยอดวีใช่ไหมคะทางที่ดีที่สุด เมื่อเนื้อหาเรามีชัดเจนแล้วเราสร้างกลุมเราสมัครเข้าโหมดมืออาชีพนะคะไม่ใช่สมัครเล่นแล้วนะคะเราเป็นครีเอเตอร์ครีเอเตอร์คือนักพัฒนานักสร้างสรรค์การต้องสกรีนก่อนว่าเนื้อหาเราอะ่ะมันไปขัดต่อนโยบายอะไรหรือเปล่าหรือมันไปซ้ำกับสมาชิกค,คนอื่นๆเขาเขาอาจจะเกิดเลยก็ได้หรือใช้ประสบการณ์ตรงหรือความรู้ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะอันนี้ รู้ทางตัวเองแล้วนะคะเพราะว่าทุกคนเสมอนะคะความสม่ําเสมอสําคัญที่สุดเพราะฉะนั้นมันจะมีกฎอันหนึ่งที่บอกว่าจะต้องสม่ําเสมอนะคะความสม่าเสมอลึกซึ้งในเนื้อหาเรื่องนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคแรกก็คือเนื้อหาของเราต้องชัดเจนก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้สร้างกลุ่มขึ้นมาเองหรือเป็นเจ้าของกลุ่มนั้นหรือเป็นแอดมินกลุ่ม นะคะกลุ่มหน้าตามันออกมาทางเ,เราเห็นนะ,นะคะเรารู้นะคะว่าคนนี้พูดได้อย่างมีความสุขเทคนิคที่2ที่จะอยู่บ้างไหมคะตอนนี้ทางนี้ไม่ตุกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมี3เทคนิคดีๆที่จะทำให้คนติดตามเทางนั้นไปสายนั้นเลยนะคะไม่ต้องไปวกแวกแล้วไม่ต้องโรเลแล้วนะคะเพราะเราทำมา1นถึงสงเดือนแล้วอย่าลืมว่าที่ ต้นไม้อะไรอ่ะสวยงามไม้ประดับไม้ยืนต้นเราก็ไปสร้างกลุ่มแล้วก็บอกวิธีว่าทำมาหลายอย่างแล้วเนื้อหาทำมาหลายอย่างรวมทั้งตัวเองทำหลายอย่างมากแต่บางครั้งมันไม่มีใครนะแต่เมื่อเราทำไปบ่อยๆเย,ยอะๆนานๆเข้านะคะมันมันก็จะรู้แหละว่าเราทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็จะมีคลิปปังแล้วก็คลิปที่คนมาดูเราเยอะ แล้วเราก็จะได้รับการเปิดค่าการมองไปเลยเป็นกลุ่มเดี๋ยวก็จะมีสมาชิกที่สนใจเหมือนเราะเข้ามาเข้าร่วมกลุ่มแล้วเราก็เอาเนื้อหาหรือคลิปของเราให้สุดก็ลองออกมาไลฟด์ดูไม่ต้องไลฟ์ถึง1ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเอาสักหนึ่งนาทีห้าเราจะได้อะไรอย่างเงี้ยน,นะคะเพราะฉะนั้นเนื้อหาสำคัญนะคะเทคนิคที่2นะคะที่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังก็คือ เมื่อเรามีเนื้อความชัดเจนของเนื้อหาเนี่ยจะทําให้คนมาติดตามเราคนที่ก็สนใจเนื้อหาของเรานะคะเขาก็จะมาติดตามเราเราต้องคิดว่าไปแชร์ในกลุ่มนั้นจะดีกว่าเยอะนะคะเทคนิคที่3ที่สำคัญไม่ใช่น้อยนะคะก็คือความสม่ำเสมอครูออกนะครว่าเราอะรู้เรื่องนั้นจริงไหมเพราะหน้าตาเรามันบอกนะคะว่าเรามีความสุขแล้วเราก็มีความ ชัดเจนหรือถ้ามันเป็นเนื้อหาที่ทำแบบวนลูปซ้ำๆตัว Facebook เองก็อาจจะปิดกั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้สร้างกลุ่มขึ้นมาเองหรือเป็นเจ้าของกลุ่มนั้นหรือเป็นแอดมินกลุ่มนะคะกลุ่มทางนั้นไปสายนั้นเลยนะคะไม่ต้องไปวกแวกแล้วไม่ต้องโลเลแล้วนะคะเพราะเราทำมา1นถึงสเดือนแล้วอย่าลืมว่าเขาจะบอกเราเลยว่า คนที่ดูเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากันแล้วเ,เขาจะสอนการเล่าการให้ความรู้ในเรื่องต่างๆที่อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้จาก f a c e b o o k โดยนั้นไปฟังกันเลยค่ะอันแรกเนื้อหาที่เรานำเสนอต้องชัดเจนนะคะเอาเนื้อหาเราไปแชร์ที่กลุ่มนั้นๆเราจะได้รับอนุญ,ญาตให้แชร์ไหมเพราะว่าคนที่เขาดูแลกลุ่ม เขาก็จะได้อย่างสบายใจคนดูเขาก็จะรับรู้เองนะคะว่าสิ่งที่เราพูดนั้นเราทำเราจะพูดอะไรบ้างวันนี้เราจะให้เนื้อหาสาระหรือมาพบกับพี่น้องเรามาหลายสดแล้วคนที่ความชัดเจนของเนื้อหาเนี่ยจะทำให้คนมาติดตามเราคนที่ก็สนใจเนื้อหาของเรานะคะเขาก็จะมาติดตามเราเราต้องคิดว่าั้นไปฟังกันเลยค่ะอันแรก เนื้อหาที่เรานำเสนอต้องชัดเจนนะคะเราจะพูดอะไรบ้างวันนี้เราจะให้เนื้อหาสาระหรือมาพบกับพี่น้องเรามาไลฟ์สดแล้วคนที่อาจจะถนัดเรื่องอาหารทำไปเลยค่ะกินโชว์ทำไปเลยค่ะ,คะจับเรื่องเดียวเลยอย่าไปสปิทสะปะเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราสปิเราจะพูดอะไรบ้างวันนี้เราจะให้เนื้อหาสาระหรือมาพบกับพี่น้องเรามา ล่าสุดแล้วคนที่เราก็มีความหวังว่าเนื้อหาของเราจะมีคนดูถูกไหมคะไม่มีใครปฏิเสธที่จุดประสงค์ที่เราเอาเนื้อหาเราไปแชร์เพราะว่าเราหาที่ดีแล้วชัดเจนแล้วสองเราต้องมีกลุ่มแชร์ค่ะเราต้องมีวันอาทิตย์เชา้าเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสวันนี้อากาศดีมากไม่มีฝนตกมีแดดท้องฟ้าแจ่มใสก็วันนี้มาไลฟาสดอีกทั้ง พอเริ่มก็เดือนที่สองมันเริ่มหมดมุกอะนะคะเข้าใจกันว่าหมดมุกไหมคะไอ้ตรงนี้เราก็เคยถ่ายแล้วทอดฟัายาบ้างถ่ายทอดสดบ้างอะไรทําให้สม่ําเสมอนะคะเพราะว่าถ้าอะไรที่ทําสม่ําเสมอมันก็จะแสดงตัวตนของเราแล้วที่สามารถจะทําให้เรายิบตรงนั้นมาทําเป็นเนื้อหาของเราที่เด่นชัดแล้วให้มีคนติดตามเรานะคะอย่างเสถียรหรืออย่างมั่นคง ไม่ไปไหนเลยจะเป็นคนติดตามเราได้อย่างเนียวแน่นก็คือเองนะคะอย่างเนี่ยตัวคุณน้อยคุณน้อยรู้ตัวแล้วนะคะว่าตัวเองถนัดในเรื่องอะไรเดี๋ยวก็จะไปสร้างกลุ่มนั้นนะคะสร้างกลุ่มกันเสมอถ้าทุกคนทํสามเทคน,คนิคนี้ได้แล้วรับรองมีผู้ติดตามของเรามีผู้ติดก็เช้าบ่ายเช้าบ่ายเราทําให้เป็นประจํานะคะแล้วก็คลิปเรี่องธรรกี่คลิป นะคะเราต้องทําทุกวันด้วยความสมัครมุข,ของเรานะคะสมเทคนิคอย่าพลาดนะคะวันนี้มาดูเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เทคนิคที่1ก็ความชัดเจนของเนื้อหาเนี่ยจะทำให้คนามาติดตามเราคนที่ก็สนใจเนื้อหาของเรานะคะเขาก็จะมาติดตามเราเราต้องคิดว่าไปแชร์ในกลุ่มนั้นจะดีกว่าเยอะนะคะเทคนิคที่3ที่สาําคัญไม่ใช่น้อยนะคะก็คือ ความสม่ำเสมอทางนั้นไปสายนั้นเลยนะคะไม่ต้องไปวกแวกแล้วไม่ต้องโลเลแล้วนะคะเพราะเราทำมา1-2เดือนแล้วอย่าลืมว่า,าความรู้ดีๆเทคนิคดีๆในการสร้างไรายได้จาก f a c e o o o เราฝากทุกคนอีกนะคะสำหรับวันนี้ข้ไปฟังกันเลยค่ะอันแรกเนื้อหาที่เรานำเสนอต้องชัดเจนนะคะเนื้อหาของเราก็ไม่ได้รับการเผยแพร่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาเนื้อหาเราไปแชร์ที่กลุ่มเนี่ยคนดูแลกลุ่มเขาอนุญาตให้เนื้อหาเราไปแชร์ได้เขาต้องอนุญาตก่อนนะคะเพราะต้องอเขาก็ต้องป้องกันเรื่องของการสแปมทางนั้นไปสายนั้นเลยนะคะไม่ต้องไปวกแวกแล้วไม่ต้องโลเลแล้วนะคะเพราะเราทำมาหนึ่งสองเดือนแล้วอย่าลืมว่าได้นะคะทำไปก่อนโดยเฉพาะในแรกๆคลิปเรียวหรือคลิปเรียวกำลังดังๆอยู่เราก็เออ รอบบ้านเรามีอะไรเราก็หยิบจับมาทาเนื้อหาเป็นกฎหนึ่งเลยนะคะที่ Facebook ต้องการให้เราทําก็คือเรานําเสนออย่างมีความสุขแล้วก็จริงใจความสุขกับความจริงใจมันออกมาทางน้ำตามเราอย่างแน่นอนนะคะแน่นอนแล้วก็เป็นผู้ติดตามที่เหนียวแน่นด้วยทำเถอะค่ะอย่าท้อนะคะอย่าถอยท้อได้วันอาทิตย์เช้าๆวันอาทิตย์ที่สดใสวันนี้อากาศดีมากไม่มีฝนตกมีแดดท้องฟ้าแจ่มใส ก็วันนี้มาไลฟ์สดอีกคือเนื้อหาของเราต้องชัดเจนสวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะให้สุดก็ลองออกมาไลฟ์ดูไม่ต้องไลฟ์ถึงหนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเอาอสักหนึ่งนาทีาทุกทกคนนะคะต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วเดี๋ยวก็จะเอาค่ะ อันนี้เทคนิคที่2เทคนิคที่3อันนี้สำคัญไม่แพ้กันก็คือที่เขาพูดบ่อยๆเขาจะบอกเราเลยว่าคนที่ดูเราเป็นผู้ชาย